สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมา unbox นะคะเมาส์ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย EGA ชื่อรุ่นว่า Type M สี่ นะคะหรือว่า Type M สี่ นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะจากค่าย EGA Zone นะคะหน้ากล่องเขาก็บอกว่าเป็นสเปกตรัมนะ Born for Gamer นะคะตามคอนเซปต์เลย ด้านหลังก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ เมาส์มาโครตัวนี้นะคะ การันตีการคลิกนะคะถึง ห้า ล้านครั้งกันเลยทีเดียวนะ ดี พี ไอ ปรับได้สูงสุดถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะคะ ตัวนี้นะคะ สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะแอปแกะออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาอย่างนี้นะ เขาคว่ำมาอย่างเงี้ยก็แกะออกอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เมาส์เป็นเมาส์ทรง balance นี่ค่ะ สวยงาม สายสายเป็นสายถักนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้มีตัวกรองสัญญาณให้ด้วยนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟของเจ้า EGA Type M สี่ กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียบไฟออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวกับไฟสเปกตรัมของเขานะคะ นี่ ก็จะมีไฟขึ้นที่โลโก้ด้านท้ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเส้นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเพิ่มลด ดี พี ไอ นะคะ ไฟก็จะไปตามโหมดของ ดี พี ไอ นะคะ นี่เลย ปรับได้สูงสุดถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ กันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ มีปุ่ม backward forward ให้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นพลาสติก ที่ทำเป็นลวดลายแบบนี้กันลื่นได้ดีนะคะ แล้วก็มีตัวกันลื่นให้ สาม จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ มีตัวกันลื่นให้ สาม จุดสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะคะ
สองเคกี่เฮิร์ตซ์
นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้นะคะสำหรับเมาส์ EGA Type M สี่ หรือ Type M สี่ นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในการ unbox สินค้าครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ